อ่า แมสครับพี่แมส
นี่นะครับ ต้องให้มันนิ่งก่อนไหมหรืออะไรให้มันนิ่งก่อนไหม
เดี๋ยว
ให้มันดูก่อนเนาะ
สาม
ไม่ได้ทรมานนะมันเป็นของกินนะไม่ไม่ได้ทรมานนะที่เป็นดราม่ากันไม่ใช่นะ
สี่ ห้า
อ่า
โอเคครับลองได้เลยตัดหัวก่อนเลยครับ
โอเค
ดีทำที่หัวอร่อยมากครับหวานเป็นยาเคลือบกระเพาะด้วย อ่า
อร่อย อร่อยอร่อย อืม
เดี๋ยวส่งให้ครับ
เห็นไหม
ยูทูบส่งแทน
น้องน้อง นี่ไม่ธรรมดานะครับมีแบทแมนขายพวงมาลัยด้วยครับ แบทแมนไม่มีท่าอะไรไง ต้องมีท่าสักหน่อย ตอนนี้อยู่ระหว่างรอรับประทานอาหารเดี๋ยวคอยดูจองดูวิว ก็ วิวสวยใช้ได้นะแต่อาหารอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกัน ถามว่าขออนุญาตยังแมวของเขาฮะ ขออนุญาตยังแมวของเขาอ่ะ ฮะขอเลยเอาคืนเขาเลย ดูนะครับจับขโมยได้สองตัว เดี๋ยวท้ายแล้วล่ะ คุยรู้เรื่องไหมบอกให้คืนคืนไม่เอาไม่เอาไม่มีไม่มี มีอะไร สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม BR เก้า เบิร์ดพระรามเก้านะครับวันนี้ผมจะพาไปที่หัวหิน ไป ซาซิมิปลาหมึก เอ่อปลาหมึกช็อตปลาหมึกช็อตกันที่หัวหินนะครับวันนี้อังคารที่สามเดือนห้า สองพันยี่สิบสองนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้าตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบเก้านาทีออกจากกรุงเทพดูซิว่าจะถึง หัวหินกี่โมงนะครับแล้วเดี๋ยวดูรายทางกันว่าจะเจออะไรบ้างครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ หาดชะอำนะชะอำ หมึกช็อต เสี่ยโต้งหมึกช็อตซาซิมิ หมึกพ่นไฟเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้จะมีหมึกไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวลองลงไปดูร้าน เสี่ยโต้งหมึกช็อต หมึกซาซิมิเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ก็ ถึงนะครับเสี่ยโต้งหมึกช็อต หมึกซาซิมิไอตัวแค่นี้มันทำซาซิมิไม่ได้นะพี่โต้งใช่ไหม ทำซาซิมิได้ไหม
ทำซาซิมิเหรอ
ไม่ได้ตัวมันเล็กไป ใช่ไหม
แต่ผมมีซาซิมิสดมีซาซิมิแพ็คก็มีอะพี่
ขอลองหมึกช็อตหน่อยเอามาสักสองตัว
ได้ครับผม
ใส่มาช็อตมาครั้งแรกครั้งแรกหมึกช็อต
ครับ ต้องลองครับพี่
พายุพายุมันเข้าไงมันไม่ค่อยมีไง
ใช่ใช่
แถวบางแสนพัทยาก็ไม่มีไอ้ร้านก็ไม่มี
ใช่ครับ พี่ต้องมาลองที่ชามครับพี่
ต้องลองชะอำนะ
ตรงข้ามแมคโครชามพี่
ตรงไหนแมคโครชะอำอ๋อตรงนี้
ใช่ครับ
พูดถึงตัวเอง เสี่ยโต้งหมึกช็อต
ขอบคุณครับพี่
คนอื่นเขาขายกันตัวละห้าสิบบาทเสี่ยโต้งขายตัวละร้อยห้าสิบ
โอ้โห
รวยเลยทีนี้
รับมาตัวเก้าสิบแล้วพี่
รับมาโลละเก้าสิบ
ตัวตัวละเก้าสิบ
ตัวละนึกว่าโลถ้าโลละยิ่งรวยนะครับ
ตัวพี่
ปกติเสี่ยโต้งขายวันไหนบ้างครับเสี่ยโต้ง
ทุกวันครับพี่
ทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมเอ่อพายุเข้าทำไมเสี่ยโต้งมีของอ่ะ
ผมจองไหมครับ
เหรอผมถามร้านไม่มีเลยร้านพวกร้านที่ขายอยู่ไม่มี
ใช่ครับ ใช่ ใช่มาเลยครับพี่นี่แหละครับตัดให้สดๆเลย
เสี่ยโต้งมีอยู่ร้านเดียว ชะอำนะตรงข้ามแมคโครแมคโครชะอำใช่ไหมพี่เสี่ยโต้ง ตายตายตายเลย
มา
นะดูกัน
ลุย หมึกช็อตครับพี่
สดสด หมึกช็อต จับใส่เองนะ
เอาเลยพี่จัดเลย
จับใส่เองนะ
จัดเองเลยครับพี่หยิบเอาหัวปักจัดเองเลย อ่า แมสครับพี่แมส
อย่างนี้นะครับ
ว้าว
ต้องให้มันนิ่งก่อนไหมหรืออะไร
เดี๋ยวครับ
ให้มันนิ่งก่อนไหม
หนึ่ง
ให้มันดูดก่อนเนาะ
สอง สาม
ไม่ ไม่ได้ทรมานนะมันเป็นของกินนะไม่ไม่ได้ทรมานนะที่เป็นดราม่ากันไม่ใช่นะ
สี่ ห้า
อ่า
โอเคครับทานได้เลย
โอเค
กัดหัวก่อนเลยครับ ดีดำที่หัวอร่อยมากครับหวาน เป็นยาเคลือบกระเพาะด้วย อ่า อร่อย
อร่อยอร่อย หมึกหมึกดำๆยิ่งอร่อยใช่ไหม
ดีดำๆยิ่งอร่อยมากครับ
อืม
เอาไว้ก่อน
อร่อยอร่อย
หมดแล้วเมื่อวาน
อืม
เหลือสองแพ็คครับ
เห็นไหม
ไปไหนอะ อยู่ตู้สีส้มแช่
อ่ะ น้องน้อง <laughs> ดีมันไม่พ่นหมึกนะ
ดีไม่รู้ว่า พากินโจ๊กก่อนแล้วกัน
ไอ้ไอ้แล้วขึ้นมันพ่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะพ่นน้ ว้าว
มา ดำเลย มาตัวที่สอง มันจะพ่นใส่กล้องหรือเปล่าวะ อย่าไปถ่ายมากเดี๋ยวดราม่า <laughs> ตอนมันโดน
อร่อยไหมครับพี่
อร่อยอร่อย
จิ้มรสเด็ด
เดี๋ยว อ๋อ อืมเข้าไปใหม่ แข็ง
ไป อีกช็อตอุ้ย
ไป
หนึ่งช็อต
<laughs> ยังเยียงให้
อยากช็อปแต่รอลดต้อง Lazada ห้าห้าดึงเจ็ดลดเลขเบิ้ลครั้งเดียวลดแรงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช็อปทุกห้าร้อยลดเพิ่มสามสิบบาทจากคูปอง
อืม เอาหัว
หวาน
ส่งฟรีทั้งวัน
หวาน
ซื้อเฉพาะวันนี้รีบไปช็อปเลยที่
ร้านเปิดทุกวัน
ครับพี่
ร้อยห้าสิบ ผมนะร้อยห้าสิบ แต่คนอื่นมาแถวนี้ร้อยเดียว คือต้องบอกคน
<laughs> ราคาร้อยห้าสิบครับราคาร้อยห้าสิบเริ่มต้นร้อยห้าสิบครับ
คน คนแปลกหน้าร้อยห้าสิบเริ่มต้นร้อยห้าสิบนะ มีแทบทุกวันต้องจองไหมปกติไม่ต้องจอง
อ่า ไม่ครับพี่เปิดเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
ครับผม
มีของแทบทุกวันเนาะ
ใช่ครับ ถ้าวันไหนพายุเข้าหนักๆก็จะไม่มีครับพี่ ของเขาไม่ไม่มาส่งหมึกให้ผม
เด็ดจริงเดี๋ยวต้อง
ขอบคุณมากครับ
หมึกช็อตซาซิมิ ที่ชะอำก่อนถึงหาดชะอำตรงข้ามแมคโครชะอำนะครับ
ครับพี่
ซาซิมินี่วันไหน
ตรงข้ามแมคโครทางลงหาดชะอำครับพี่อะไรนะครับพี่
ซาซิมิเนี่ย
ซาซิมิน่าจะมาพร้อมหมึกล็อตใหม่ครับพี่ล็อตใหญ่ จะมีไซส์สองร้อยไซส์ใหญ่ๆเลยพี่มีซิงค์ให้ล้างมือนะ
มันไม่ใช้หมึกซาซิมิมันไม่ใช้หมึกกล้วยใช่ไหม
ใช่พี่หมึกกล้วยตัวใหญ่ยาวพี่ ไซส์เท่าแขนเลยครับ
สดสด
หมึกไป หมึกเป็นๆมี
อันนี้ตอนตอนเย็นใช่ไหมมีที่ให้นั่งกิน
ใช่ครับนั่งทานได้เลยครับผม มีที่นั่งให้มีน้ำเปล่าเป๊ปซี่มีเบียร์ให้ทานครับ เต็มระบบ
ตอนเย็นเป็นระบบ
ที่นี่จบที่เดียวครับ
หมายไม่รับเพราะอยู่ติดถนน เสี่ยโต้งหมึกช็อต
ผมอยากได้คลิปที่ถ่ายอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเหรอ ไว้ในช่องเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตัด
ของพี่อยู่ช่องอะไรอ่ะ
B I R D Y เอามือถือมาเดี๋ยวผมกด
ไหนขอขอ
เดี๋ยวค่อยตัด
ให้เธอเข้มแข็ง และใครจะรู้ว่าใจฉันกดดัน ข้างในฉันกดขอโทษที่ฉัน
นี่กันสองตัวสามร้อยครับ
ตกครับสองตัวสามร้อยพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่ มารีวิวเต็มระบบเลย
ก็วันนี้ขอบคุณเสี่ยโต้งนะครับก็เพื่อนๆสามารถแวะกันมาได้ที่เลี้ยวเข้าหาดชะอำเสี่ยโต้งหมึกช็อตซาซิมิ
ครับผม ตรงข้ามแมคโครพี่ทางลงหาดชะอำขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับหลังจากที่เมื่อกี้เราไปแวะกันทานหมึกช็อตก่อนทางเข้าหาดชะอำตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดชะอำละไม่ได้มานานก็เลยต้องมาแวะดูหน่อยว่าเป็นไงกันบ้าง วันนี้โดยรวมแล้วที่จริงมีมรสุมนะครับก็ ฝนอาจจะตกแต่ว่าฝนไม่ตกตอนนี้แดดจ้าเลยก็มาดูความ อุดม สวยงามของทะเลของหาดชะอำกันมีเด็กมาเล่นของทรายอยู่นะ ก็น้ำทะเลยังมีเปลือกหอยอยู่น้ำลงไปลึกลงไปไกลมากเลย ก็คนก็ไม่เยอะนะครับวันนี้ ในสภาพคนคนก็ไม่เยอะนะครับคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ไม่หนาตาเท่าไหร่ ทางฝั่งนู้นก็หาดแบบยาวไกลเลย เดี๋ยวมาสำรวจกันว่า เดินเดินเล่นชายหาดนิดหน่อย เนื่องจากช่วงนี้เป็นลมมรสุมนะก็อย่างที่เห็น ปกติหาดที่นี่จะขาวนะครับก็ เป็นแบบที่เห็นน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะ ก็ ไม่ได้มาก็ประมาณปีกว่าละที่ชะอำนะก็เลยแวะมาดูหน่อย อากาศเย็นสบายนะครับเขาบอกว่า สูดอ่ะลมทะเลปุ๊บจะทำให้เราเครียดแล้วเราจะหายเครียดซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเรื่องนี้ในผลวิจัยระดับโลกซึ่งทำให้มัน motivate สมองเราทำให้เราหายเครียดวันหยุดวันพักผ่อนก็มากันได้นะครับ ห่างจากกรุงเทพก็สองร้อยกิโล และคือผมมาวันนี้คือความตั้งใจมากินหมึกช็อต ก็ได้กินอยู่ข้างทางของทางเสี่ยโต้งเขาก่อนทางเข้าหาดนะ แยกนี้ไม่ธรรมดานะครับ มีแบทแมนขายพวงมาลัยด้วยครับ แบทแมนไม่มีท่าหรอไง ท่า ไม่เห็น ไม่เห็น แอบดูหน่อย ไปต่อไปต่อข้างหลัง ขายได้ด้วยครับ ขายได้ด้วย โอ้ สร้างตัวตนนะครับ นี่คือการสร้างตัวตน สวัสดีครับ ก็มาถึงอีกที่หนึ่งเมื่อกี้คิดว่าจะจบแล้ว พอดีเลยมาหน่อยก็ อุทยานราชภัฏก็เลยแวะมาดูหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามกันเข้ามา เอ่อ ประวัติก็คือไม่รู้เขาสร้างมาทำไม เป็นบูรพกษัตริย์ อ่าของประเทศไทย ตอนนี้หนึ่งสองสาม ตอนนี้มีอยู่เจ็ด ผมจำไม่ได้นะ เหมือนมาคราวที่แล้วมีอยู่เก้าเลย เหมือนหายหายไปสอง ก็สถานที่ก็อยู่ตรง ค่ายทหารก่อนที่จะเลี้ยวไปหาดสวนสน ซ้ายมือเลี้ยวสวนสนก็อยู่ติดถนนเลย ก็สามารถแวะเข้ามาส่วนมากคนก็จะมาถ่ายรูปกัน มองไปตรงนู้นนะครับ ก็ จะเห็นต่างๆ เป็นลานโล่งกว้าง ก็วิวโดยรอบนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอะไรไม่รู้ แต่อากาศสดชื่นมาก เดี๋ยวสักพักหนึ่งฝนตกแน่นอน เดี๋ยวสักพักหนึ่งฝนตกแน่นอนดูท้องฟ้า วันนี้มา ที่ไหนก็ดี มีรถแท็กซี่แต่ในนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอก อ่ะ แวะมาดูเฉยๆแล้วก็แจ้งว่าถ้าผ่านมาหัวหิน ไปหัวหินไปหาดสวนสนหรือไปที่ไหนก็แวะมาดูได้ ที่นี่ก็มาดูแค่นี้แค่แนะนำเฉยๆครับบาย ครับตอนนี้ก็มาแวะรับประทานอาหารอีกที่หนึ่งอีกหมายหนึ่งแวะรับประทานอาหารที่ร้าน ลาแมหัวหินที่วิวดีที่สุดบนเขาตะเกียบนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าวันนี้เดี๋ยวลองดูอาหาร เห็นเขาบอกว่ารสชาติ <laughs> ใช้ได้ จริงหรือเปล่ารสชาติไม่เท่าไหร่แต่บรรยากาศเดี๋ยวไปพิสูจน์กันว่ารสชาติมันจริงหรือไม่จริง ตามที่เขาว่านะเดี๋ยวผมจะตัดสินใจให้วันนี้ วิวโดยรวมผมคิดว่าโอเคอยู่ละวิวนะ ก็เข้ามากันเลยเดี๋ยวเข้ามาที่แรก เจ็บขาอยู่เลย ลมแรงมาก วิวดีมาก ครับ บนเขาเนี่ยวิวดีมาก เริ่มจากเข้าร้านก่อนเลยนะครับ เข้าร้านมาเมนูเลือกวิวสวยวิวสวยนะ เข้าไปดูกัน นะครับ มี ดารงดารามากมาย ขออนุญาตขอสั่งอาหารก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตัดภาพไปครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอรับประทานอาหารเดี๋ยวคอยดูยองดูวิว ก็ วิวสวยใช้ได้นะแต่อาหารอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกัน อาหารรสชาติออกกลางๆไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะกินได้นะครับ กินได้ ไอ้ที่บอกไม่อร่อยนะแม่ง discredit ร้านเขา เดี๋ยวลองดู อร่อยอยู่ ก็กินเสร็จแล้ว อาหาร อาหารอร่อยนะใครบอกว่าไม่อร่อย ใครที่บอกว่าไม่อร่อยผมว่าไม่ใช่ละ น่าจะมีการ discredit ร้านกันเกิดขึ้น ขากลับนะครับวิวธรรมชาติ ธรรมดา บรรยากาศดีอยู่บน แบบธรรมชาติ ธรรมชาติหน่อยนะ ติดภูเขาเลยข้างบน เป็นวัด วัด วัดอะไรสักอย่างเมื่อกี้ถ่ายให้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปไหนต่อคอยดูกันครับจ้า ก็มาถึงจุดอีกจุดหนึ่งมาแวะอีกจุดหนึ่งใกล้ๆร้าน เอ่อวัดเขาตะเกียบ ลิงเนี่ยจะกลัวกล้องตลอดเลยทุกวัดเลยหนีไปละ วัดเขาตะเกียบนะครับความเป็นมาไม่แน่ใจอยู่ตรงเขาตะเกียบอยู่ข้างบน วัดอยู่บนนู้นเลย นะครับ ก็สามารถมาได้เห็นเขาบอกมีลิงนะเหมือนเขาสามมุกเลย เขาจะบอกว่า ห้ามให้อาหารลิงหลังห้าโมงเย็นเพราะว่า ต้องการให้ น้องลิงขึ้นเขา ห้าโมงเย็นให้ลิงขึ้นเขา อ่าแสดงว่าเวลาก่อนได้ หลวงพ่อพุทธชัย หลวงพ่อพุทธชัยมงคล วัดเขาตะเกียบ โน่นข้างบนเลยครับ ไหว้สักการะขาเจ็บอยู่ขึ้นไม่ได้ ถ้าขาไม่เจ็บขึ้นไปดูแล้ว ข้างล่างก็มีการทำ บุญต่างๆนะหยอดเหรียญหยอดอะไรตามได้ ขึ้นมานิดเดียวครับไม่ไกลก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งก็สามารถแวะกันมาได้นะครับเดี๋ยวต่อไปที่ไหนไปไปดูกันไปถามว่าขออนุญาตยังไปเอาของเขา ฮะ ขออนุญาตยังไปเอาของเขาอ่ะ ฮะ พอเลยเอาคืนเขาเลย ดูนะครับจับขโมยได้สองตัว เจอท้ายรถละ คุยรู้เรื่องนะบอกให้คืนคืนไม่เอาไม่เอาไม่มีไม่มี ไม่มีอะไร อันตรายอันตราย นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว ดูคลิปหน้ามียังไงก็ฝากติดตามด้วยส่วนคลิปนี้ขอลาที่หาดชะอำครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยพิการอยู่นะพิการอยู่ นี่มาเพื่อเพื่อทุกคนเลย ไปครับไปกันครับโย่ อ่าไว้ตรงนี้
ก็อยากให้เธอนั้นคืนกลับมา เพราะฉันมันอยู่ไม่ไหว ก็อยากมีเธออยู่เคียงข้างกาย เหมือนคืนที่เคยผ่านมา นานแล้ว